เอาเย่ก็มีทางเอาเย่เขาเป็นเกมบักกระบือหรือยังเบโน1เนี่ยขึ้นชื่อมีผู้ติดตามตอนนี้ก็เกือบ100,000 คนแล้วเนาะคนกดใจใน ช่องลาวก็น่าเกือบล้านกว่าแล้วเนาะถือว่าบ่แม่นธรรมดาเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศลาวนั่นเองถึงเข้ามาเลยจังหวะนี้เบโนฟัดก็คูไอ้ก็คูจังหวะนี้ก็เบโนฟัดเอาทางบักกระบือดื้อยาได้หรือบ่ก็อมตะก็แตกไปทีเรียบร้อยค่อยก็สไลด์ไปใส่ทาง โอ้จังหวะนี้ จุบก็คูหกเป็นเบโนเก็บเป็นสองตัวทุกคนเนาะโอ้โหจังหวะนี้บ่ต้องเป็นจะเป็นรอดแล้วจะเป็นเฮาต้อง กว่าสิได้ดันแรงกันมาก็บ่แม่นง่ายทางเบโน1เนาะเบโน1 ลาวก็
The falling stars brought us here.
ไปเฮียน แล้วก็ไปยอกผู้สาวน้อยคนเดียวเราแหละ ไปก็บ่บอกเขาเลยไปลิ้นกันได้ไปเฮียนซะดอก วันนี้มากับทางห้าคนเนาะมาทางทีมห้าคนบ่แม่นทีมเขาดอก
Hello, my friend.
เดี๋ยวกับ
Your team is picking.
ตามจักทีมเลยเดี๋ยวมาหุ้มสมปีหุ้มพึ่งจะนำกัน เบโน1บอกว่าอาจารย์เต็มเราสิลงทั้งสองแล้วเนาะค่อยก็จัดเต็มที่จัดหนักจัดเต็มให้เราเลย
เดี๋ยวเอาเงินไป
ให้เขาลิ้นซาเวนนะสนใจกันแน่เขาลิ้นซาเวนนะ
The enemy is picking.
มีน่าจะเป็นผู้สาวหรือบ่เนาะ น้องคอฟฟี่ งั้นที่อ่านบ่ผิดเนาะ
My pleasure.
เราค่อยเราปัญญาเขาลินเวท มีผู้บ่าวแล้วบ่น่าเป็นผู้สาวกันเนาะ คอยฮักเจ้าลายเด้อ <laughs> โอ้ท่านนั้นก็จับคังน้องคาริน่าจังเนาะ ตัวนี้อันดานี่การในการเล่นกับทางอันดานี่ค่อยยังมี ประสบการณ์ในการเล่นกับคาริน่าตัวนี้เนาะ
Time to go to the RD show.
Your team is picking.
เพราะว่ามันมีแบบสกิลของมันแบบเพชรให้ค่อยวุ่นวายตลอด บ่ฮู้ว่าสิจับตัวใดไปน่าจะเป็นทาง ภายนอกทุกคนหาก่อน น่าจะเอาทางตัวนี้เนาะเป็นอาจารย์ของอาดัสตานั่นเอง
10 years
เดี๋ยวค่อยโลมให้บุเป็นอย่างทุกคนเดี๋ยวค่อยโลมให้
of imprisonment.
เดี๋ยวเขาโลมเองเดี๋ยวเขาไปโลมเดี๋ยวเขาไปโลม
Light will fall prey to shadow.
The enemy is picking.
เดี๋ยวค่อยยืนโลมให้ เป็นมือแรกทุกคนเนาะที่ได้มาเล่นกับทางเบโน1เนาะเบโน1กะ เราไม่ได้ค่อยเล่นเกมช่วงนี้เพราะว่าเรากับไปเฮียนั่นเองบ่ค่อยมี
Pain
เวลาในการอัด
is the proof that I'm still alive.
คลิปหรือว่าการทำเฮียนของเรา จักโยมโยมนิ้งโยมนิ้ง
I love the smell of gunpowder in the morning.
เบโน1 เนี่ยขึ้นชื่อมีผู้ติดตามตอนนี้ก็เกือบ100,000
Please pick a hero.
คนแล้วเนาะคนกดใจใน ช่องลาวก็น่าเกือบล้านกว่าแล้วเนาะถือว่าบ่แม่นธรรมดาเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศลาวนั่นเองที่ว่ามีผู้ ติดตามนั่นเองเนาะ
Time to take the field.
การเฮ็ด TikTok ลาวก็บ่แม่นธรรมดาทุกคนเนาะเราจะจับทางอันดัดมาหรือบ่ทุกคน เอาอันดัดไปฟาร์มแล้วจังหวะนี้สิได้หรือบ่
Protective Aldos,
โอ้โหเบโน1
The enemy is
at your service.
ก็จับทางพระเอกของซองละมานั่นเอง โอ้ทางเฮาก็น่าจะมีทาง คากุระนะครับอย่างหัวหน้านั่นคือเทริสลาสตาร์นั่นเองเนาะโอ้เป็นอาจารย์ของทางอาดาสตาร์ทุกคนตอนนี้เนาะเลยมีทางไอ้บุญมี
Is the surest path to ruination.
จาก HO HO ค่อยโจเจ โอ้ย เพราะว่าเฮาสิบ่ถือทุกคนเนาะ HOJ นั่นเองเนาะจากไอ้บุญมีนั่นเองและกลับมาทางบรูโน่นั่นเองจากไอ้หัวยองนั่นเองเนาะบรูโน่คือไอ้หัวยอง จากทีม HM1 นั่นเองเนาะ และก็มีทางเบโดนึงเป็นหัวหน้าที่ว่าจะมาแบกทีมวันนี้ ทางนั้นก็มีทางฟังโกบอดี้สแลมนางลิเลียและก็คณะคลินาจังอวิจงงูเขียวเกี้ยวแบกมีนั่นเอง <laughs> ถือว่างานหนักเนาะและก็มีทาง ตัวแบก ของเฮาอีกคนอ่ะไม่อย่างทุกคนทางเฮานี่บ่มีฟาร์มเองค่อยหากะสิเฮ็ดเนาะไม่อย่างบาดนี้เจ้า โอ้ยตายแล้วบาดนี้ค่อยเฮ็ดอันใดบาดนี้เนาะ เบโดนึงตอนนี้ก็อยู่อันดับที่5เนาะของเมืองเนาะ บ่ฮู้ว่าเมืองหยังเขายังบ่ฮู้นี่ เมืองไซเสถาบ่ถ้าอ่านบ่ผิดเนาะ
Welcome to Mobile Legends!
ตอนนี้มายืนโลมให้ทาง ฟาร์มบ่มีจำเป็นต้องทุก
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
คนต้องเข้าไป ยืนเล่นให้ได้นานที่สุดเพราะว่า
Smash them!
ฟาร์มบ่มีนี่ส่งปัญหา ต่อทีมแน่นอน
All troops deployed!
เราต้องมายืนให้ทาง อากาศก่อนเพราะว่าฟาร์มบุมีนั่นเองทางนั้นก็หัวยิ้มโมเมนต์ง่ายทางฟังโกแอกแอกมาได้ใจเพื่อนนะทางฟังโกทางน่ะ โง่นะเพิ่นว่าโอ้บักห่านี่เพิ่นว่า โอ้มันด่ากูอีกว่ะ
You're looking
เดี๋ยวจะได้ชี้ใส่กกหูมึงมากคักนี่ ใส่ว่าบักงูเขียวก็แบบนี้เนาะมึงมาด่าวะทีมกูมึงแห่งสิดีใจมึงยังมาด่ากูเลย
All ye who enter here.
เดี๋ยว ตอนนี้เฮาสีขึ้นไปช่วยทางบรูโน่นั่นเองจากทีมอ่านทีมกันก็อ่านนะจำทีมบ่ได้ HM1 นั่นเอง สไลด์เข้าไปทุบบ็อกคู่ใช่บ้านหนึ่งแต่ว่าจังหวะนี้พัดแต่ว่ามีทาง
Your return, Minotaur.
บอดี้สแลมสไลด์หนีไปก่อนโอ้โห ทางเขาก็เก็บเป็นสกอร์แรกไป
I always fulfill my contracts.
เขาออกโลอยู่เจ้า เบิ่งเดี๋ยวจะน้อยเดี๋ยวจะน้อยเจ้าเดี๋ยวจะน้อยเดี๋ยวชูสเต็ปโอ้โหน้องคากุระนั่นเองเนาะ เก็บไปคนเดียว2ตัวเลยเนาะดับเบิลชูนั่นเอง
The labyrinth shall never fall.
จังหวะนี้มีน้องคารินอัน อีคารินาจังนี่มึงอะไรก็ทุบกกหูบ้านหนึ่งแต่ว่ามีบอดี้สแลมเข้ามาสไลด์และก็มีทางฝั่งโกควายกระบือดื้อยานี่เข้ามาว่าสิจับค่อยทางค่อยต้องสตีสตาร์ทเอาไปก่อนจังหวะนี้มีบอดี้สแลมเข้ามาน้องคากุระเข้าไปซัพพอร์ตได้หรือบ่และก็มีทางเอาเย่ก็มีทางเอาเย่เขาเป็นเก็บมากระบือดื้อยาไปโตร้ายนั่นเองจากลมมิงจากเทียรานั่นเองเนาะเทียราสตาร์ทุกคน โอ้โหทุกคนนะทีนี้เนาะถ้าว่าค่อยมีอันตีแบบอันหนึ่งฮะเพื่อนน่าสีทางง่ายท้องทั้งท่านบอดี้สแลมนั่นเอง โอ้โหงูเขียวแบบนี้ลงไปกดทางเบโน1นั่นเองเนาะว่าสิเป็นอะไรทางนั้นดีใจเพราะว่าทางครับบุมีฟาร์ม ลิเลียปะทะกับทางโอ้โหสัญญาณค่อยเริ่มสีบดีทุกคนมาสไลด์กระบือดื้อยาก็ต้องถอยหนีไปก่อนมีน้องเล่นอาคาบูลาเข้าไปว่าจับทางโบดี้สแลมน้องเลเลียก็เข้าเอาหักไม้พิเศษที่เข้ามาเป็นอากัดบุญมีเข้าไปเสียบใส่บัตรหนึ่งเฮ็ดให้ดูเลือดสตันของน้องเลเลีย โอ้บุ บักควายกระบือดื้อยาทุกคนย่านฟังโค้ยนี่ดึงหน้าดึงหลัง บ่แม่นง่ายเลยเนาะ เดี๋ยวเขาจะลงไปซอยทางเบนนึงเพราะว่ามีทาง มังกรนะ
I always fulfill my contract.
เคียวเคียวแบบนี้นี่มากดทางเบโน1ลายขนาดความหวังในตัว เกมวันนี้ก็คือทางเบโน1เนาะถ้าเบโน1ได้น้ำหนักมัด650กิโลกรัมนี่
Abandon hope,
หน้าสีฟ้าก็ กูของทางบักงูเขียวเคียวแบบนี้นี่ได้แน่นอนทุกคนสื่อเราก็น่าจะสายไปทางอันแบกคือไวแต่ว่าสายนะว่าสายแบกหมดนะโอ้สายแบกเจอกับเทียริลาสตาร์บ้างเลยทุกคนว่าเย็นได
all ye who enter here.
เข้ามาน้องโอ้โหมีน้องเลียเข้ามาเขาต้องสไลด์หนีไปก่อน ตอนนี้เบโน1นี่ต้องขึ้นปรากฏเลนกลางซอยทาง คากุระเนาะ ต้องเพราะว่ามีทาง คาริยาจังนี่เข้ามาว่าสิมาเก็บทางเทียริลาเนาะ เดี๋ยวให้เบโน1ลงมากดทางเลลุ่ม
The labyrinth
รอท่าแล้วเนาะ
shall never fall.
ปล่อยเลนกลางทางเบโน1ให้อยากปล่อยเลนกลางบ่ให้ทางคูรานิเกอร์นี่มีสิทธิ์เข้าล้วงตุ่มอย่างอาเมดเขาได้เนาะ ความหวังก็อยู่ทางตูเมดเท่ากันเพราะว่าฟาร์มนี่โบมีนั่นเองที่นี่น่าจะเก่งใจกัน หรือบ่เพราะว่าเฮ็ดให้
All ye who enter here.
โบกดลืมอันความเข้าไปสไลด์ใส่จังหวะนี้มีบูโนสัน ยิงใส่แต่ว่าค่อยก็เก็บทางโอ้โห สไลด์แต่มันเก็บสองเลยบ่ ค่อยเก็บสองทุกคนเบิ่งแน่ทุกคนล้มมิงนะทุกคนเบิ่งเนี่ยอันนี้แหละเขาว่าอาจารย์ของรัฐสตานั่นคือเคียริลาสตานั่นเองหลายคนอาจจะเวนเอาลงซองโอ้โหแต่มีค่ะเนาะคาลีนาจังนะเข้ามาว่าสิสไลด์ใส่ทางไอ้หัวหยองไอ้หัวหยองจะเสลียบในบัตรหนึ่งสไลด์เฮ็ดให้ โอ้โหจังหวะนี้ยิงใส่เลย ไอ้หัวหยองไอ้หัวหยองไอ้หัวหยองโอ้โหไอ้หัวหยองก็บ่ไหวทั้งคมมีดของทาง คารินาจังนั่นเองเนาะโอ้โห มายิ้มใส่คอยบาทหนึ่งเฮ็ดฮักเขาหรือบ่นั่นเองเนาะ น้องคารินาจังเข้ามา หาสักกระเบือวะสักกระเบือวะสไลด์
Words are meaningless. Now part with your fist.
ใส่ น้ำยาใส่บัตรหนึ่ง เฮ็ดให้เข้ามาสไลด์แต่จะสไลด์ใส่คนเพราะว่าค่อยบ่มีวันตายเพราะว่าอมตะคนนี้โอ้โห
Time.
โอ้โห นี่เราทุกคนการเล่นพม่าทุกคนมั่นใจตัวเองเกินไปนี่เนาะที่ว่าสิบทตายนั่นเอง โอ้โหจังหวะนี้ก็เป็นทางควายกระบือดื้อยาเข้าไปแต่เป็นทางอาการเก็บทาง ฟังโกนั่นเองโอ้โห โมเมนต์ธรรมดาเนาะไอ้บุญเมยเนาะละกาลินทั้งภัยพิบัติอย่าง อากาศนั่นเองเบโน1ก็โดนทั้งโอ้โหทั้งน้องคารินาจังนี่เข้าไปซัดไป2 บาทเนี่ยให้ทั้งเบโน 1ต้องถอยวาร์ปหนีไปก่อนนั่นเองเนาะตอนนี้ว่าสิมาตัดบัฟหรือบ่ตอนนี้เขาได้จากขวานอมตะแล้ว
The labyrinth shall never fall.
มีฟาร์มนาชนะบอส
You're looking a little lost.
คุณเจ้า บ่ต้องเป็นห่วงว่าเบโน1ถ้าเบโน1เกิดนี่ก็น่าสิมีเข้ากกหูแต่ละคนนี่หน้าสีแดงแน่นอนทุกคนเนาะ สกอร์นี่ค่อนข้างสูสีในการเล่นนั้นทุกคนเนาะก็รอแค่ไอ้โมยองอย่างโบรโนเนาะ
I always fulfill my contract.
รอจังหวะดีๆมีทั้งเบโน1เข้ามาแล้วทุกคนตอนนี้ค่อยสิเข้าไปสไลด์โซ่สเตปไปเบิ่งแต่บ่มีคนสิเข้ามาสไลด์ทุบบานหนึ่งสไลด์ใส่เข้าไปแยกใส่ กกหูแต่ว่า
You're looking a little lost.
น้องเอาล่มเข้าไปปัดใส่แต่ว่าโดนทางขวานอมตะฟาดเข้ากกหูของลิเลียนั่นเองจังหวะนี้คอยกระบือหรือยาเข้าไปเบโน1ก็ปันฟาดเข้ากกหูแต่เป็นโอ้โหเบโน1เก็บทางกระบือหรือยามีมังกรขี่กระตึกลอยมาใส่เฮ็ดให้น้องอาคากุลาต้องถอยหนีบากอนเป็นทางอากาศเข้าไปเสียบใส่สองบาทมันแต่เป็นไฟแต่ก็เป็นทางเรียลินละเอาชนะทาง
Time.
งูเขียวเกี้ยวแบบนี้จีเก็บ2เก็บ3ไปหรือบอกก็เข้าไปสาไลใส่ในป๊อปทุกกกหูของทางคารินาจังก็เป็นไปบ่ได้นอกจากไอ้หัวยองเก็บทางคารินาจังสัญญาณค่อยบดีก็มีน้องในเรียเข้าเลยเจ้าค่อยสิเปิดเองเจ้าไม่เปิดค่อยสไลด์ใส่มามึงแต่มีทาง อูกระมือหรือยาเข้าไปดึงค่อยบุทึกก็เป็นทางน้องรีเลียนั่นเองเอาหักไม้วิเศษเสียบใส่ ค่อย
Words are meaningless! Now talk with your fists!
อย่าลืม นะสปอนเซอร์เข้ามาทุกคน บ่ได้มีน้ำกินเลยนี่ คอแห้งการพักครั้งนี้
The labyrinth shall never fall.
ก็ฝากมาทั้งเวทนึงเนาะสปอนเซอร์น่าสีเข้าเลยเนาะเพราะว่าค่อยพักขนาดนี้ละ <laughs> อย่าลืมเด้อได้สปอนเซอร์กับแบ่งคนนั้นเด้อ
You have returned, Minotaur.
มาจากว่านี้ เขาก็น่าสิมายืนกลางข้อหมูโตสีลิ้นแล้วตอนนี้เขาก็โอ้โหจังหวะนี้เขาไปสไลด์ใส่แต่ว่ามีทางกระบือหรือยาเป็นน้องลิเลียน้องลิเลียสตันเลยก็ว่าทุกต้องสไลด์หนีไปก่อนก็เป็นทางเยลาสตาเก็บใส่มีอันดัดเข้าไปสไลด์ใส่ก็เป็นทางโอ้โหโบจากว้าวเลยน้องคารินาจังนี่เข้าโมเมนต์งานในการสไลด์คอยนี่จนโบบี้ยังเข้าไปเก็บ2เก็บ3เก็บ4เก็บ5เก็บ6โมเมนต์ทุกคนมันมีแค่ทีละ5โมเมนต์เก็บ6คนทุกคนโอ้โห ถอยไปก่อนไอ้หัวยองไอ้หัวยองก็ถอยไปก่อน โอ้โหไอ้หัวยองนี่ก็ปุ๊บสเต็ปการเตะบานแล้วนี่มันง่ายเนาะโอ้โห ตอนนี้เวล1จะ
Do not belong here.
อยู่ในเวล10เนาะ น่าจะออกของมัดเดียวหรือบ่รอแค่สงครามไร้สิ้นสุดนั่นเองหรือว่าสามงามตัวมิดสีแดงนั่นเองเนาะเพื่อจะการเก็บ ดูเลือดนิดนึงนะเวลาทุบได้เนาะ ผลประโยชน์ของสงครามไร้สิ้นสุดกัน ตอนนี้เอาหน้าที่ออกทางตัดเลือดก่อนนะเพราะว่าทางทีมนั้นก็จะเริ่มมีทางบอดี้สแลมเนาะ
Words are meaningless.
ทางครับบุมีฟาร์มเนาะเสียเปรียบเนาะ การลิงกันค่อนข้างชูเจ้าไปสาไลใส่กากัดเข้าไปเสียบใส่โกคูเลยบัดนึง บินใส่บินใส่ยกบินใส่บินใส่เจ้าบินใส่คอยดูเรื่องให้เรา โอ้โห ฟัดโอ้โหไปได้เลยเจ้าเก็บ2 3โอ้โหเสียดายทุกคนเนาะนี่เป็นทางอากาศเก็บทางบอดี้สแลมไปก่อนโอ้โหจังหวะนี้อันดัดพิกเกอร์เข้าไปใส่ทุกโกคูของลีเลียนั่นเอง
You're looking a little lost.
แต่ว่าบ่สามารถทุบได้เพราะว่ายังมีสกิลของทางลีเลียนี่เฮ็ดให้หนีตายจากการ เทื่อนี้ได้เพราะว่าเรามีอันติอยู่เนาะ จังหวะนี้ก็มีทั้งโอ้โห ความหวังนำตอนนี้ค่อยเห็นนี่น่าจะความหวังอยู่นำน้องคากุระนั่นเองเพราะว่า ดาเมจค่อนข้างล้วงค่อนข้างดีเนาะจังหวะนี้ก็บือดื้อยาเข้าไปสีจับไปได้หรือบ่จังหวะนี้ก็เป็นไปจับอากาศคอยกระโดดเสียบใครวัดวัดก็คูก็เป็นน้องคากุระเก็บไปโอ้โหอากาศเปิดปีกใส่น้องเลเลียเก็บทั้งเบโดนึงตอนนี้โอ้โหโมเมนต์ง่ายทุกคนเป็นสกอร์ค่อนข้างคุกกี้ซูซีก็เป็นรองอยู่เป็นได้เพียง2ตัวโอ้จังหวะนี้บอดี้สแลมเข้ามาสไลด์ก็สไลด์หนีกันเพราะว่าคอยโมเมนต์ธรรมดานั่นเองจังหวะนี้เขาเป็นมี2มี3กับมือหรือยาก็บวกเข้ามาช่วยเขาเลยเนาะ
You have returned, Minotaur.
ไอ้บุเมเน่ค่อนข้างในการลีดอันดับเราก็อยู่โอ้โหท็อปเบอร์ต้นของประเทศนะเพราะว่าติด1 ใน 10นั่นเองในการลีดอันดับเราเนาะมื้อนี้เราบริจับอันดับเพราะว่าเราบ่มั่นใจในตัวทีมเฮาหรือบ่เพราะว่าเราจะบ่จับมันนั่นเอง ไปจับทางอากาศนั้นมา ส่วนเราหน้าที่อยากเข้าไปสไลด์ใส่คอยทางกระมือที่อยากคอยโคแค่เข้าไปทุบโบได้นั่นเองก็เป็นบอดี้สแลมเก็บคอยไฟนั่นเองโอ้โห ตอนนี้ก็เป็นทางการแจ้งเตือนว่าที่ถึงแบนหรือว่าเขาตายหลายเลยครับโอ้โหมันจะเกิดไปนะทุกคนทางไอ้บุญเมยนั่นเองตอนนี้อันตี้ต้องเบิร์ดต้องถอยหนีไปก่อน เบอร์หนึ่งว่าจังใดสิบินไปไส้หรือบ่
With your fist.
เบอร์หนึ่งตอนนี้โอ้โหออกของมัดเดียวแล้วเนาะ รอแค่สงครามไร้สิ้นสุดนั่นเอง เราน่าที่ออกสงครามไร้สิ้นสุดก่อนออกไปแล้วแล้วน่าต่อไปสีออกทาง เจาะเกาะหรือว่า ได้หรือบ่เดี๋ยวก็เนาะว่าสีหน้าที่ออกของมัดเดียวนั่นเองเนาะไปทุบมัดละโตมัดละโตแล้วแต่ว่าทางนั้นมีทางฟังโกนี่กับอันดับนี่ก็น่าที่ทุบยากเพราะว่าจะเข้าไปนี่โดนส ตัน โกโอ้โหทุบได้เนี่ย คนคารีนาเข้าไปซาไลใส่ทางเบโนนึงนั่นเองโอ้โหสัญญาณเฮาบริต้องถอยหนีไปก่อน ว่าที่เข้าไปซอยแต่มันหลายเหลือเกินเฮาบกล้าเสี่ยงตอนนี้รอแค่เขาสิปิดหลอดมีทั้งเอาทั้งหลังในทางหลังเลยเจ้าโอ้จังหวะนี้ อากาศโดดเข้าไปสาไลใส่แต่ว่าโดนทางค่อยกระดูกเลือดโมเมนต์ง่ายทุกคนตายทุกคนเนาะทุกคนมารอดทุกคนมาจังหวะนี้ มาทุกคนมาทุกคนมารอดทุกคนสิปิดเกมแล้วนี่
All ye who
มีอากาศอยากไอ้บุญมีนี่เข้ามาตีหลอดซอยเฮาเนาะแล้วก็มีทำไมดูเรื่องแรงกับปัดเน่นมาฟาดโกคูของทางรอดบะหนึ่งเตโบแตกที่เป็นภายในรอดจังหวะนี้ให้ทางเบโดหนึ่งเก็บสแต็กมาเลยเนาะ โอ้โหเป็นเบโดหนึ่งเนาะเขาก็ให้ไป12สแต็กหรือบอกถ้าเขาจำบ่ผิดเนาะการทุบหลอดเนาะครั้งนี้
Shall never fall.
โอ้สกอร์ถึงฮาบ่มีรอดทั้งนั้นต้นเกมทุกคนเนาะเห็นทั้งเพิ่นน่ะยิ้มบ่แม่นง่ายว่าจะเฮาโง่เนี่ยแต่ว่าเกมเป็นรองกันทางเพิ่นนะตอนนี้ นี่แหละทุกคนในการเล่นเกมมันมีการแก้เกมทุกคนถึงเฮาบ่มี
I always fulfill my contract.
ฟาร์มก็อย่าพามั่นใจตัวเองกันไปเพราะว่าประสบการณ์ทางเฮาก็บ่แม่นง่ายมีทั้งเบโน1ผู้ติดตามตอนนี้เกือบแสนกว่าคนเนาะ และก็มีทั้ง
You
ไอ้ผู้หยอง อย่าง
do not belong here.
บูโน่นั่นเอง เราก็อยู่ในแคนค่อนข้างมีชื่อเสียงเนาะอย่างแคน HM1 นั่นเองเนาะหรือว่า
Abandon hope,
เป็นแคนมงหรือ บ่เนาะทุกคนเนาะ
all ye who enter here.
ไปกันน่าสิค่อนข้างได้ยินชื่อ
Your team destroyed a turret.
เสียงแคนแนวนี้อยู่เนาะ คุณเจ้ารอจังหวัดดีว่าเบโน1ว่าสิเข้าไปตบกกหูของทางบอดี้สแลมได้หรือบ่ก็ตบไปหรือบ่ แต่ว่าบ่กล้าเข้าไปนั่นเองโอ้โหตอนนี้เกมเฮานี่ค่อนข้างค่อยนี่บ่ฮู้ว่าบัดง่ายจะบ่ฮู้ว่าสิเดินเกมได้แล้วตอนนี้ รอจังหวะได้ดีเนาะชุมเจ้าจะเอาเลยเจ้าถ้าสิเอาเลยค่อยสิเข้าไปสโลนโมซันนั่นนี่
Ult is ready.
ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวถอยก่อน
You will return, Minotaur.
ไปหนึ่งฟาดพวกกูแต่ว่าโอ้โห เลยมีอันเตะทุกคนเนาะทุบบ่ได้
You do not.
ไอ้บูโน่นะทุกคนไอ้บูโน่นี่กับโมเมนต์ธรรมดาทุกคนตอนนี้กำลัง ฆ่าไปถึง2โตนั่นเองแล้วก็ซอยถึงเก้าตาย2เบอร์หนึ่งก็ทุบปกหูตอน
I always fulfill my contract.
นี้โอ้โหถือว่ามันง่ายกดสไลด์เพิ่นบ่ถือ เบอร์หนึ่งเก็บไปถึง6โตแล้วก็ตาย4ช่วยเก้านี่เองเนาะตอนนี้ MVP อยู่ทำไอ้บุญมีนะตอนนี้
The labyrinth shall never fall.
ถือว่ายังยืนหนึ่งอยู่เนาะ
Time to die!
ป้ายังน้องเลเลียจังหวะนี้น้องเลียต้องเจอพี่ทุบไปทุบไป เบิร์นใส่บ่เป็นง่ายทุกคนจังหวะนี้เขาก็ทุบไปสกัดกันให้ทางทีมว่าบูโนตีฟรีหรือบ่โอ้โหจังหวะนี้ เจ้าซอยกันเจ้า มาซอยกัน อย่าผิดพลาดอย่าผิดพลาดอย่าผิดพลาดเรา โอ้เสียดายทุกคนเนาะเสียดายเบโดนึงไปก่อนทุกคนโอ้อากาศเข้าไปเก็บไปหรือบ่เก็บทั้งอาบอดี้สแลมไปสไลด์ใส่เก็บทั้งเก็บสามไปหรือบ่สีได้บ้าครับแต่ว่าเสียบเข้าไปเก็บสามมีแค่เลี่ยโตเดียวแต่บอกกาเข้านั่นเองเพราะว่า อันตีดันเบิร์นแล้วบูมีอัมบาตาแล้วแต่ก็ตอนนี้เนาะมีทั้งตีลังกาหน้ากระตลังคือน้องไอ้จังเข้าไปสไลด์ใส่ทั้งอากาศนั่นเองโอ้โห แค่นี้เนาะเก็บไปถึง3ตัวเฮ็ดให้ทั้งทีมนั้นภาวะไปเติมหนึ่งเนาะ
You're looking a little lost.
โมเมนต์ธรรมดาทุกคนเนาะโมเมนต์วันสลิดดัดดังเดียวทางไอ้บุญเมย์ทุกคนเนาะลิ้นทาง
Time to die!
อากาศนี่ก็บ่ธรรมดาเสียบใส่หน้าใส่หลังบ่มันง่ายทุกคนมักเสียบอายนี่เนาะ
The labyrinth
แล้วมักเสียบอายทุกคนเลย
shall never fall.
จุ โอ้ยกู เออ ย้องทะเลเต็กแล้ว เดี๋ยวสิ ทุกคนเนาะตอนนี้เราก็เริ่มสีมาเก็บหลอดเพราะว่าเกมเฮาก็ค่อนข้างได้เปรียบนะเพราะว่าถึงว่าต้นเกมเฮานี่สิบ่มีฟาร์มก็สามารถมาพลิกสถานการณ์เข้ามาบดใส่ทางฝั่งตรงข้ามได้เสือเนาะอย่าง
You'll return, Muta.
เฮามีทางไอ้บุญมีนะทุกคนเนาะเข้ามาแบกทีมในมื้อนี้
Words are meaningless. Now talk with your fist.
ก็ บ่แม่นธรรมดาเนาะแล้วก็มีทางเบโดนึงเนาะ สิพากันมาบวกโลดได้หรือบ่จังหวะนี้เฮาน่าสิออกเกาะโบราณรอท่าเพราะว่าเฮ็ดให้ตอนนี้ก็
I always fulfill my contract.
บอดี้ทางเขาก็เลิกโอ้ไปสไลด์ใส่ทาง แต่ว่าเกาะไปทางเพราะว่าเป็นล่มของทางน้อง ทากุระนี่ปัดออกได้นะเนาะ
You do not belong here.
โอ้โห ทุกคนมาเอารอดทุกคนถอยมารอดกัน มันเบิดอติถอยมารอดถอยมารอด เจ้าดักป้าเลยเบนนุ่งจะดักป้ารถ เจ้าเตรียมดักป้าทุกโกคูอันทาง อันนั้นได้อยู่ดอกเพราะว่าบักบดีมันยังบ่มีทางวายุพิภพนะ
Abandon hope, all ye who enter here. Time to die.
เอาเลยเลยเอาเลยเลยเอาเลยเอาเลย มึงเข้ามาเลยจังหวะนี้เบนฟัดก็คูแตกก็คูจังหวะนี้ก็เบนฟัดเอาทั้งบักกระบือหรือยาได้หรือบ่ก็มาตาก็แตกไปทีเรียบร้อยค่อยก็สไลด์ไปใส่ทาง โอ้จังหวะนี้ จุบก็คูหกเป็นเบนเก็บเป็นสองตัวทุกคนเนาะโอ้โหจังหวะนี้โบต้องเป็นจะเป็นรอดแล้วจะเป็นเขาต้อง จบเกมทุกคนมาจบเกมทุกคนจบเกมแล้วเธอบูมีอย่างแพ้อย่างเลยทุกคนเข้ามาเลยเข้ามาเลยจังหวะนี้จังหวะจบเกมว่าที่ได้หรือบ่ทางนั้นกันเล็กก็จือว่าฟาร์มบ่
I always fulfill my contract.
ถ้าฟาร์มบ่เข้าเริ่มสีมีหายกันทุกคนเนาะ ทางนั้นเริ่มหายกันแล้วทุกคนโอ้โห เมาแต่เปลี่ยนโค้งทุกคนเนาะทุบกกหูแต่ว่าเป็นคารินานี่ปิดซากเอาโห ทุกคนนักเลยทุกคนเริ่มนักทุกคนเนาะกันนี่ ตัวนั่งเปลี่ยนโค้งกันนี่เนาะ โบโนย่าง โบแมนธรรมดาทุกคนเนาะโบโนก็เนี่ยเนาะไอ้หูยองเนาะเข้าไปเก็บรอดเนาะคนเดียวเนาะ ก็ถือว่าเล่ากะโบแมนธรรมดาเนาะ ทุบคารีบดไอไม่แม่นเพราะว่าคารีมันสกิลมันลบเนาะทุกคนที่นี่ค่อยเมาแต่เปลี่ยนของย่างเข้าไปมั่นใจตัวเองกันไปเนาะเฮ็ดให้ทางเฮาก็ตายไปได้เนาะ ถอยเด้อโบโนโบโนถอยโบโน โบโนจังหวะนี้วายุวิภพมาหรือบ่วายุวิภพมาดูยศทันหรือว่าจังหวะนี้ก็ยิงฟรีสไตล์ใส่ทางงูเขียวเกี้ยวใบแบบมีเข้าไปสไลด์เป็นคากุระสีเก็บได้หรือบ่จังหวะนี้โบโนโอ้โหโบโนจังหวะนี้ โบโนเข้าไปยิงซอยเนาะเป็นน้องคากุระเนาะเก็บ
You do not belong here.
อวิจงไปเป็นหนึ่งสแต็กเก็บเต็มหรือบ่ตอนนี้ คอยตอนนี้คอเริ่มแห้งทุกคนเนาะ
Words are meaningless.
ว้าวเกิดจะบูได้ละ
Now talk with your fist.
เดี๋ยวเจ้าเคลียร์เล่นลุ่มไปเลยเด้อเพราะว่าค่อยสีขึ้นมา เวทได้อินดี
Abandon hope,
ถือว่าเวทเอากาตอนนี้ก็ มันง่ายทุกคนเนาะ
all ye who enter here.
ยังบ่แม่นทุกคนตอนนี้น่าจะเป็นเบโน1หรือบ่ทุกคนน่าจะได้ MVP เพราะว่าถ้าว่าได้ชนะทุก คนเนาะเพราะว่าตอนนี้เบโน1น่าจะ
You're looking a little lost. Time
ตีป้อมได้หลายกว่าเนาะ รอจังหวะทุกคนเอารอเอาชื่อว่ารอดเกิดหรือบ่เหลืออีก2 นาทีทุกคน รอรอดเกิดแล้วจบพร้อมกันเลยได้บ่เจ้า
You have returned, Minotaur.
ถือว่าเกมตอนนี้เฮากับสกอร์อยู่ที่37-26นั่นเองเนาะ
The labyrinth
โอ้จังหวะนี้อากัดเข้าไปบวกคนเดียวว่าซีโซสเต็ปเปิดปีกรอจังหวะนี้โอ้โห
shall never fall.
เป็นคากุลาเก็บทางวิจงนะตอนนี้โอ้โหจะปิดเกมได้หรือบ่บูโนก็เข้าไปเฮากระโดดสาแลมใส่บ้านนึงก็เป็นทาตันของเฮาเข้าไปสาไลใส่ซอกทาโตได้หรือบ่ โอ้ค่อยกระต่ายคือเก่าทุกคนเนาะเข้าไปว่าจีโซสเต็ปคนเดียวตอนนี้ก็น่าสิจบเกมได้เพราะว่าอากัดนี่เข้าไปตีน่า สิได้แน่นอนทุกคน
You're looking a little time to die.
และก็มีทางโมโดยิงฟรีสไตล์ใส่ทีมนั้นก็เป็นทางเขาเอาซาร่าไป
Victory!